สวัสดีครับ ทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wine Copain กันแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ที่ฝรั่งเศสเดือนกันยานะครับ กำลังช่วงเข้าฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย ก็จะมีการจัดงานโปรโมชั่นไวน์ตามที่ห้างแล้วก็พวกร้านขายไวน์นะครับ ที่เรียกว่า Foire Aux Vins หรือว่าไวน์แฟร์เนี่ยนะครับ คือเท้าความก่อนว่า Foire Aux Vins เนี่ยเริ่มประมาณ 50 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย ตามห้างคาฟูหรืออะไรพวกนี้นะครับ คือเขาจะขายแค่ไวน์แบบชั้นถูกๆมากๆที่เรียก table wine คือไวน์ ที่กินทั่วๆไปที่เสิร์ฟในไหอะไร ในจานนะครับ ซึ่งพอต่อมาเนี่ย เขาก็พยายามจะทำให้ว่ามีไวน์ดีๆได้เพื่อกินได้สำหรับทุกๆคนเขาก็เลยทำไวน์แฟร์นี้ขึ้นมาก็พยายามติดต่อ ซื้อจากพวกไร่ไวน์ที่ดีๆเนี่ย ไร่ไวน์ดีๆพวกนี้หมายความว่าตอนนี้คือกลายเป็นไวน์ธรรมดาที่ราคาปานกลางนะครับแต่ก่อนเนี่ยหาซื้อไม่ได้ตามห้างตาม เขาเรียกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยนะครับ พอเกิดไวน์แฟร์ขึ้นมานี่ก็เลยทำให้ พวกห้างก็ไปพยายามไปติดต่อมา แล้วก็เอาไวน์มาขายในราคาที่ถูกลง กว่าที่เราไปซื้อตาม ร้านขายไวน์ที่เป็น individual นะครับ ก็เพื่อให้ว่าไวน์เนี่ยสามารถแพร่กระจายไปถึงไวน์ดีๆเนี่ย แพร่กระจายไปได้ถึงทุกๆคนนะครับ แต่ถึงตอนนี้แล้วคือว่า ไวน์ระดับเนี้ยที่เรียกว่า ปานกลางแพงอะไรพวกนี้มันไม่ได้ถือว่าแพงอะไรมากนะครับ ก็หาซื้อได้แล้วแหละทั่วๆไปทุกทั้งปีที่ห้างนะครับ พอเดือนกันยาเนี่ยเขาก็ยังมี ธรรมเนียมอยู่ที่ว่าจะจัดงานไวน์แฟร์ขึ้นมานี้ แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าโปรโมชั่นไวน์ แบบเช่นว่าลดราคาหรือว่ามีการซื้อกี่ขวดแล้วแถมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้นี่ไม่ใช่แค่ห้างแล้วนะครับ ก็คือพวกร้านขายไวน์ที่เป็นแฟรนไชส์อะไรก็ทำด้วย แล้วก็ร้านขายไวน์ที่เป็น individual ที่เป็นธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็ทำด้วยที่ว่าเอาไวน์ออกมาใส่โปรโมชั่นไปลดราคาอะไรนะครับ ก็จะมีช่วงนี้นะครับ เดือนกันยาที่จะเข้าฤดูใบไม้ร่วงนี่นะครับ ผมพูดถึงว่า คนที่ผลิตไวน์เนี่ยเขาก็อยากจะขายไวน์ไปด้วยนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็เป็นฤดูเก็บเกี่ยวด้วยนะครับฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าจะได้rotate สินค้าออกไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ ว่ามีไวน์อะไรที่เขาเอามาเสนอบ้างใน Foire Aux Vins หรือว่าไวน์แฟร์นี้นะครับ ไปกันเลยนะครับ วันนี้นะครับ Foire Aux Vins อันนี้อยู่หน้าร้านขายไวน์ที่เป็น chain ชื่อนิซ่านะครับ มันก็จะเนี่ยมีบอกว่าไวน์ ลดราคาอะไรเงี้ยนะครับ จาก 13.90 เหลือ 11.90 อะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้เป็นวาโปลิเชล่าจากอิตาลี เนี่ยก็จะมีลดราคาแล้วก็เอามา ตั้งไว้อย่างเงี้ยนะครับ ร้านนี้ชื่อนิซ่านะครับ เดี๋ยวลองดูไปดูร้านอื่นนะครับ นี่เป็นร้านแฟรนไชส์ชื่อนิโคล่านะครับผมจำได้ตอนผมมาฝรั่งเศสใหม่ๆเนี่ย คนฝรั่งเศสแนะนำให้มาซื้อที่นี่ เป็นแฟรนไชส์ที่ค่อนข้าง ดังแต่ว่าจริงๆแล้วสมัยนี้ผมไม่ซื้อ คิดว่าเรามืออาชีพแล้วเราเกินจุดนี้มาแล้วนะครับ นี่ก็จะมี Foire Aux Vins นี่ก็คือมีโปรโมชั่นคือ ถ้าซื้อ2ขวดลด 10% ซื้อ4ขวดลด 15% ลดซื้อ6ขวดลด 20% อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ มีลดราคาไวน์ต่างๆเนี่ยนะครับ คือแต่ก่อนเนี่ย มีแต่พวกห้างที่ทำ ลดราคาไวน์เดี๋ยวนี้ละ ทำกันทุกที่แล้วครับ แล้ว Foire Aux Vins นะครับ ก็เนี่ยจะมีเนี่ยครับลด 15% ลด 20% เลย ซึ่งก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่แค่ไวน์นะ แอลกอฮอล์อะไรก็มาสุ่มรวมกับงาน Foire Aux Vins นี้ด้วยนะครับ ครับก็สรุปว่ากลับมาที่บ้านนะครับตอนแรกก็นึกว่าไปดู Foire Aux Vins ตามร้านแล้วก็คิดว่าจะเข้าไป ถ่ายข้างในแล้วก็ซื้อสัก 4 5 6 ขวดนะครับแต่ว่า ต้องบอกตามใจจริงเลยว่าสำหรับคนทั่วๆไปคนฝรั่งเศสทั่วๆไปอันนั้นคือราคาถูกขึ้นแล้วนะครับแต่ผมเป็นมืออาชีพแล้วก็ผมซื้อจากไร่ไวน์โดยตรงได้เลย <laughs> มันจะถูกกว่านั้นนะผมก็ซื้อไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องพูดกันว่า ใช่ว่า Foire Aux Vins เคยเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของการซื้อบริโภคไวน์ในฝรั่งเศสนะครับ50 ปีที่แล้วว่า เราสามารถไปเลือกซื้อไวน์ที่ดีๆได้ ในซูเปอร์มาร์เก็ตโดยที่ไม่ต้องไปไร่ไวน์โดยตรงหรือว่าไปที่ร้านที่อาจจะมีให้เลือกน้อยนะครับ แต่สมัยนี้ประวัติศาสตร์ก็เปลี่ยนไปแล้วสำหรับผมเนี่ยคือ ด้วยอินเทอร์เน็ตแล้วก็ connection ผมสามารถซื้อ โดยตรงจากไร่ได้เลยนะครับแต่ก็ใช่ว่าถ้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตเขาจะมีให้เลือกหลายๆอย่างใช่ไหมครับแต่ว่าตัวผมมีความรู้แล้วผม คือถ้าเราสั่งจากไร่ไวน์โดยตรงเนี่ย เราก็จะไปแค่ไร่ไวน์ที่เดียวใช่ไหมครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตแล้วก็ ด้วยความรู้ที่ผมมีผมสามารถว่าฉันอยากได้อันนี้จากไร่นี้ฉันอยากได้อันนี้จากไร่นี้ผมก็เอามารวมกันได้นะครับคือด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้แล้วก็การขนส่งสมัยนี้แล้วก็ โดยส่วนตัวผมแล้วสั่งอินเทอร์เน็ตออนไลน์โดยตรงจากไร่เลยเนี่ยมันก็ ถูกกว่า Foire Aux Vins นี่แล้วนะครับแต่สำหรับถ้าคนทั่วๆไปก็ใช่ว่าเขาอาจจะ ยังไม่มี connection หรือไม่มีความรู้พวกนี้เขาก็จะไปที่ Foire Aux Vins พวกนั้นนะครับเลยพาไปเที่ยวนิดๆหน่อยๆนะครับไปดูบรรยากาศนิดๆหน่อยๆแล้วก็ อันนี้คือความคิดส่วนตัวผมนะครับว่าเดี๋ยวนี้ซื้อไวน์โดยตรงจากผู้ผลิตเลยเนี่ยยังไงก็น่าจะดีกว่า แต่ทีนี้ทั้งนั้นก็คือต้องมีความรู้พอสมควรนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไปแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดชอบใจสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย